เหรียญที่เห็นนะคะ ทั้งหมดนี้ห้าร้อยสามสิบเหรียญห้าร้อยสามสิบเหรียญสภาพเหรียญเป็นแบบนี้เพราะไปใช้น้ำยาน้ำยาที่ไม่ได้ไม่ได้ใช้ล้างโลหะ เกี่ยวกับนิกเกิลเกี่ยวกับเหรียญเป็นน้ำยาที่ไปใช้ทำความสะอาด สุขภัณฑ์อย่างอื่น มา เอาไปแช่ เอาไปล้าง สภาพจึงออกมาเป็นแบบนี้เขาคงพยายามแก้ไขแล้วแก้ไขไม่ได้เพราะดูแล้วรอยเขาขัดเหมือนกัน ก็คงจะเหนื่อยเลย เจ้าของน่าสงสารน่าเห็นใจน่าเห็นใจเจ้าของมากแล้วก็สงสารเหรียญมากอันนี้ก็คือชำรุดตามปกตินะคะ ชำรุดหมายถึงกร่อนอันนี้สภาพผิวเขาไม่อยู่แล้วผิวเขากร่อนค่ะถ้าแบบนี้ตีเป็นชำรุดนะคะแบบนี้ไม่รับซื้อค่ะ อันนี้ที่ไม่รับซื้อไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเพราะที่เขาไปชุบไปไปล้างมานะคะอันนี้คือกร่อนแบบนี้ตีเป็นชำรุดแลกได้เท่าหน้าเหรียญหนึ่งบาท ถ้าเป็นเหรียญพวกนี้ปกตินะคะก็รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ที่ไม่โดนน้ำยามาแบบนี้อันนี้ใครมีวิธีการแก้ไขแนะนำป้านาถหน่อย ก็เดี๋ยวจะลองให้เขาไปแก้ไขดูให้แก้ไขดูก่อนนะคะทุกคนอันนี้ป้านาถเอาออกเอาออกมามาให้ให้รับชมมา มาเตือนกันนะคะว่าอย่าไปหาทำแบบนี้นะคะน้ำยาที่ล้าง ล้างน้ำยาแรงๆอะค่ะที่เขาโฆษณาเขาก็โฆษณาว่าน้ำยาเขาแรงจริงๆแหละนะ แล้วก็มีบางคนที่แนะนำให้เอาน้ำยาแรงๆเนี่ยมาล้างเหรียญ ป้านาถขออนุญาตนะคะไม่แนะนำนะคะหรือใครจะทำก็ได้ไม่ว่ากัน ลองดูก็ได้ไม่ว่ากันแต่ขอให้ลองก่อนอย่าไปทำเยอะๆอย่างนี้ถ้าท่านมีเหรียญเยอะๆอย่างนี้อย่าไปทำลองก่อนจะทำอะไรก็ช่างนะคะทุกอย่างที่เขาแนะนำมาดีหมดแหละที่เขาสอนมาแต่ขอให้ มั่นใจนะคะขอให้ลองก่อนอย่าไปเอาเหรียญเยอะๆทั้งหมดเลยเนี่ยหมดเลยนะคะทั้งหมดเลยเขาลงไปหมดเลยห้าร้อยสามสิบเหรียญ สภาพก็ออกมาทั้งหมดเลยแบบนี้ค่ะ นะคะก่อนจะเชื่ออะไรก่อนจะทำอะไรก็พิจารณาดูให้ดีอันนี้เอามาเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์จากเหรียญดีๆเหรียญปกติมาดำๆได้นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญดำๆรับซื้อค่ะ แต่บิ่นแก้ไขไม่ได้แต่ดำอ่ะยังพอแก้ไขได้แต่สภาพอันนี้โดนแบบนี้มาป้านาถไม่แน่ใจว่าจะแก้ไขได้ไหมเดี๋ยวจะให้เขาลองดูให้ให้เขาไปลองก่อนค่ะ นะคะ อย่าหาทำนะคะ หรือ เขามีวิธีการอะไรที่แบบไหนโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ก็อย่าอย่าลองได้ค่ะแต่อย่าไปลองเยอะอย่าไปลองทั้งหมดแบบนี้อย่าไปเอาเหรียญของเราทั้งหมดเนี่ย เสี่ยงนะ ทำแบบนี้เสี่ยงนะ แล้วเกิดถ้าแรงมากๆเหรียญละลายไปสมมุตินะนะ ตามถ้าถ้าเราแบบโดยความที่เราไม่รู้อะถ้าเราไม่ ลองทีเดียวถ้าเกิดเทเหรียญลงไปในน้ำยาแรงๆ เกิดเหรียญไปกองรวมเป็นก้อนเดียวกัน โอ้ยเนาะ <laughs> อันนี้พูดพูดเวอร์ไปป่ะ <laughs> โอเค คือจุดประสงค์ของป้านาคือเอามาให้ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนดูว่าน้ำยาแรงนะคะ ควรพิจารณาก่อนที่จะใช้ค่ะ ก็ใช้ในปริมาณไหน เท่าที่พอเหมาะหรือยังไงหรือไม่ใช้เลยหรือจะอะไรยังไงก็ได้ แต่ถ้ามาขายป้านาถบอกเลยว่าไม่ต้องล้าง ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างเลยนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรทั้งหมดดำๆมาได้รับซื้อค่ะ